ผมป่านนี้วันตองละคนแล้ว เข้าใจไหม แล้ววันไหนแต่ใหญ่ในหลางว่า ใครวันมาโยนดุนมัน ไม่เข้าใจ เข้าใจหรือเปล่า ดูได้ยังมาดูได้ เอาดูได้ก็ เงินตัวเนี่ยมาทำกระโตกกระตากนะหยัดผมนี่ปืนนะกูบอกเลย โอ้ลำบากหมดแล้วแล้วมึงมึงใครกูไอ้เทงดิไว้เทงดิ ไม่เข้าใจไอ้เทงมาดิ เดี๋ยวกูไปเลยวันดิ แล้วช้อย หมายความว่ายังไง เบอร์หนึ่งวัน วันสายใครเรียกนั่น เทงนี่เทงเทงพวกเธอนี่พวกไหนล่ะ นี่นอนเทงอยู่แต่ในในห้องนี่ไม่ไม่ใช่เทงเทงนี่มันจะมาเบลอหลาตั้งแม่เอ้ยหมางตัวเป็นเทงเป็นเทงเทงเปรตได้นะไอ้ใต้ห้องมึงนี่พวกจันโยนี่อย่าดีแม่มยัด ว่ากูไอ้เทงเรายัดแม่มนี่ก็เบือเทงนี่ นอนเทงอยู่ด้วย เป็นไงเทงไม่รู้แล้วใต้ห้องปนแล้วที่ไม่แหละเข้มแล้ว เป็นนภา เป็นนภาอยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องต้องมาดูถึงจะอ้างเป็นน้องดงน้องดมมันไม่ดี ไม่น่าควังไม่น่าเลย ใครเดือดช้อย ใครเดือดช้อย เจียงก็บอกว่าน้องเป็นนภาน้องอุดมพร ก็อุดมพรไหนอุดมพรอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ คุณเป็นใครมาจากไหนทำไมมาพูดอุดมพรอุดมพรอยู่อ่ะชิบหายเลยกลับไปเถอะ ถ้าฉันไม่ถ้าคุณไม่กลับฉันพวกคุณไม่กลับฉันจะเรียกตำรวจมา หาว่าบุกรุกคนจะต้องโดนจับ ชิบหายเลยกัน แล้วเป็นนภาทำไมรู้วันนี้อุดมพรผัวเธอกลับมาแล้วก็อุดมพรอยู่ในบ้านแล้ว คุณกลับไปเสียหาลบทำไมลบต่อเดียวเกิดเหลืองนะฮะต่อเดียวไม่ใช่ฉันยิงโหลเปล่าๆยิงไปให้หลูตู้ไปแล้ว บ้าแล้ว เข้าใจไหม อย่าเปิดนะจอยไม่เปิดโดยเด็ดขาด ใต้โอ่งใต้กวาดหรือก็ไม่เปิด หยัดผมหมึกเล่าที่คนเลี้ยงหัวใจอำกลมคุณเลย ไอ้มันกลมปลึงปลึงขึ้นเลยแล้วยิงปืนขึ้นกว่าอีกสักนัด บ้าเลยมัน ไปประนูกับไอ้วันอยู่ปัดนูปัดนี้แล้ว เมียเราคบชูเลยเท่ง อีอ้วนก็กบโชอย่าดีแม่มยัดกูไม่นึกนี่แหละคนยิ่งกว่าป้าอ้วน คนยิ่งเป็นปันนีไปห้าเลือดเอาละอีอ้วน ใส่ไอ้ไปเทงเทงไหนมึงไงเด้อ เทงยัดแม่มไหนนี่นอนเทงอันนี้นี่เอาตะยัดแม่มเอาเออทำเสียงเหมือนกู ตายายัดมันปันนี้ก็รู้แล้วพ่อที่ผู้หญิงคนยิ่งพ่อพ่อพ่อวันนี้รักตบโลกลืมไม่เอาแล้วผู้หญิงพ่อกันผู้หญิงเราอยากคบเลยเอง เป็นนภาเธอชั่วเธอเลวเช่นนี้คบชู้สู่ชาย พอกันทีอ่ะไม่ไหว เนี่ยจะไงหัวเราหรือว่าเราไงก็ไม่ไหวแล้ว เข้าใจไหม วันนี้รักตบโลกลืมหยัดแม่ไม่ไหว จะไงหัวเราะ จะไงหัวเราะหรือว่าร้องไห้ ก็ไม่ต่างกัน เมื่อหัวใจฉันมันพังยับไป ฉันปลง สังขาร ไขลานหัวใจ ยังหมดอะไรอยู่ไปวันวัน ก้มหน้าฝืนยิ้มทั้งที่ร้องไห้ น้ำตาไม่มี ด้วยรักศักดิ์ศรีตัวเองนิรันดร์ หัวใจ เริ่มท้อ ท้อลงทุกวัน จึงต้องกัดกันกลืนกลั้นน้ำตา ใคร บ้างจะรู้ใจเรา ทนซบเซาเพราะวาสนา อาพระพ่อที่เคยเลี้ยงมา โธ่เฮยโชคชะตา มาปับรักอีกคำ ที่โทผู้หญิงนี่เข้าใจยากยากยิ่งสิ่งใด หน้าตาสดใสใจดีหรือดำ เมื่อวานบอกรัก ไว้ตั้งหลายคำวันนี้กลับทำลืมหน้าตาเธอ แค่นี้ในคนยิ่งอีบัดศพอีกบโชนผู้ชาย น้ำตาเราจะไม่ไล่ต่อไป จริงแท่ง พอ ตอนนี้พอไอ้ชอยมึงก็จำไปกูไอ้เถงมึงจำไม่ได้ไปต่อไปหยัดแม่มคนยิ่งอยากครับต่อไปนี้คนยิ่งกาดกันสะบันลงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพอแล้วผู้หญิงบัดซบสามวันจากนารีมีอื่นเท่งก็บอกว่าแล้ว พอกวังเป็นนาปาตอนนี้ยืนหน้าแจง กำกำแพงแน่ชัด แต่งหน้าอย่างตานัตตานี้ พอกำกำแพงแน่ชัดตอนนี้กวางแล้วตานัดดี งันน้ำแต่งกวางเล็บแต่งหน้าเงียบเก่า เจ็บแทงพอเออไปกว่าป้าใหญ่โยในบ้านเจ็ดแมนบ้านเบือนกว่าป้าหัวพอ น้ำแทงกวางเล็บเงียบเก่าไม่เจ็บเหมือนเมียมีชู เพื่อนเรานะตะกินหัวตอนดี ก้าวใจว่าเป็นนาป้าเป็นยิ่งกาลี อัปรีระยำตำซ้ำ สามวันจากนารีโบราณว่ามักมีอื่น เต็มคืนนาเกลียดมาเย็ดยาม พ่อกันตีตัดที่ที่รูปห้าม ใจซ้ำเยียงสัตว์ จำจะต้องตัดใจ พ่อกันตีชาตินี้เราไม่ข้อปบไม่ข้อขอบดัดขาด ไม่ว่าในชาติไหนไหน ขาดกันจบกัน ตั้งแต่วันนี้ไปเลยคราใครจ้ากามาไปพบชายชารา พ่อตีเที่ยวหาเงิน งอตอนที่เที่ยวหาเงินนะ ค่ำแล้วเท่งค่ำแล้วไปไหนไม่รู้ เดินตามยาวเดิน รถไปแม่ขึ้นว่านี่มันตื้อชน เราก็ยกไกลๆชนกันไปเรื่อยๆกว่าบ้าเออ มาเดี๋ยวมาไปเลยเด้อ นั่นศาลาพักผู้โดยสาร เอาไปก่อนนี่ป่านอนที่ศาลา มาศาลาพักคนละทางดีว่าดี ไปว่ากันตรงนี้เออไปไป ตาเทพ เจ้าเดินเรี่ยไรเงินเพื่อต้องการให้ครบหนึ่งแสนบาทเอาไปไถ่ชีวิต และอีกทางหนึ่งก็ตามเมียและลูกอยู่ไหนเหรอ ไม่รู้ มานั่งพักผ่อนอยู่ที่ศาลาริมทาง ที่พักคนโดยสาร โอ้ คนอ่ะมาแล้ว ลุง เออ ไปได้เออขอเรื่อยเรื่อยเรื่อย กำแล้วปักป้อนกำในนอนนั้น โอ้น่าจะเป็นขอทานเท่งมาโร เรานอนกันได้ตามสบายไม่จะล่าชาติเดียว ว่ามาพบคนแปลกหน้าแต่งหน้าเราไม่เคยพบ มาเจอคนแปลกหน้าไม่เคยพบ เขาก็รับและถาม ถามว่าลุงนั้นมาจากไหน ตาเต็มบอกว่ามาจากใดมาจากไกล มาขอทานนำใจเพื่อไปไถ่ชีวิต จากมาไกลใจเปรียตามหาเมียกับลูก แต่ทำไมถูกกฎหมาย เราจึงได้แต่ความผิด ออกหาเงินนำไปไถ่ชีวิต แต่ใจฉันคิดว่าน่าตายเพราะเงินยังไม่ได้ครบที่ เออขอทานนะลุงก็เชิงเชิงขอทาน อ๋อ นี่ไหนไหนนี่อุดมเออ นี่อุดมพร ไม่ใช่อุดมศักดิ์นี่ผีเบาปบเหลวแต่มันน่ารู้จักชาติ นี่โลกฉันแน่นอนเด็ดขาด นุ่งในเถงโกยเถียง อ๋อดีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยมันรู้จักฉันไหม นี่พอนุ่มมีไปไหนลูกชื่อเปลือผมชื่ออุดมพรครับ เออชื่ออุดมพรครับนั่นล่ะ เทงกับ เทงเปิ้นเอาเมียตัวแรกครับ ในใครเอาเมียอ่ะลุย ได้บ่ยิ่งดอกทองกับใจ เราไม่นุกเราไม่ร้อยกูจะแตดแหม่ม เออไอ้เทงจนไอ้เทงไม่รวย ไอ้เทงกาดเงิน กาดเงินกาดรัก ผู้ยิ่ง สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็ตาแก่ใจ ตาพึงทวงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาจ้างทานงูเห่า อีกทั้งกาเก่าเมียรักฉันเปรียบไว้นักจะได้วางใจ เข้าใจไหมคุณลุง ในปันเปลือลูกเมีย ได้พ่อเอิญ เมียงดมมาได้พ่อเอิญผมกับเมียได้ได้พ่อเอิญแล้ว ในสุไม่ความว่าเปลือลูกนี่เจ้าอุดมพรครับ นั่นนายเทงครับ ผมเทง บ้านก็เถื่อเดิมบอกบ้านบ้านจองอยู่ไหน ผมเป็นคนที่มากับแม่ แต่ตอนนี้แม่ตายแล้ว แม่ผมก็ตายเดี๋ยวแล้ว แม่ผมตายตั้งแต่พอเริ่มพอเริ่มเกิดผมผมรู้ออกจากว่านแกก็ตายเลย พอวันปรโรแม่อ้วกก็ไม่ก็ไปเลยไอ้ปอมู ไม่ก็ พอตุ่มเมียตุ่มแม่ผมตั้งแต่พอเริ่มรู้แม่ทอง ไอ้เป็ดก็ไปผ่อน แม่พอเกิดผมเสร็จก็ตุ่มแหวมาแม่มาลีเลี้ยงดู ฮัน ผมกันนี้แม่มาลีก็มาตายจากได้แล้วนี่ถึงผมกับน้องดม ทีนี้น้องดมก็นอนไม่กินไม่ได้นอนไม่รับบอกคงใจคิดถึงว่าพ่อแม่อยู่ในปันนั้นปันนี้ก็ถึงโอ้ถึงอีอยากปอบคอยหรอก พอผมอยากจะสืบว่าพ่อผมอยู่ไหนพี่น้องอยู่อย่างไรมีพี่น้องกี่คน เออนั่นนะลูก เจ้านั้นมีพี่น้องเหมือนกัน พี่น้องของเจ้ามี เจ้านี่ชื่ออุดมพร แม่ของเจ้าชื่ออะไรชื่อมาลีครับโอ้มาลี ตายนานแล้วนานแล้วครับ แม่บอกอย่างเดียวว่าผมถามว่าพ่ออยู่ไหนพี่น้องอยู่ไหนแม่บอกว่าไม่จำเป็นพ่อน่าจะไม่มีชีวิต พ่อน่าจะตายแล้วในท้องทะเลโอ้จ้าพุทโธ กูก็คิดว่ามันตายแต่มันมาคิดว่ากูตายเออดีเลย นี่บางโรมาชาติมาจากปัญจคีรีฉันที่กระตุกกฎหมายอยู่ กฎหมายใหม่หัวแต่ก้อนอารมณ์องค์สมเด็จพระราชาอนุโลมไปห้าหนึ่งเดือนงานเบียร์กรอบหนึ่งเส้นบาทปุถะชีวิตครับปัญจคีรี และลุงมาที่ทำไมก็มาตามโลกกับแม่ และลูกลุงชื่อยังไง ลูกของลุงมีสองคนเป็นขู่แควบ หน้าตาเหมือนเจ้า คนปีชื่ออุดมพร คนน้องชื่ออุดมศักดิ์ และอีกโคแควบนึงก็มาจากลูกนางเววก็มันกังเคียง คนหนึ่งเชื่อเถงคนหนึ่งเชื่อเถียง แต่คนเชื่อเถงกับคนเชื่อเถียงนั้นเหมือนกันเปรียบเหมือนกัน แต่เขาเรียกเถงเพ่ <coughs> ทีนี้อุดมพรคนรักกันเปรียบน้องเป็นครูแควบ เจ้าชื่ออุดมพร ก็จะอย่างนั้นก็ลุง กูคือเทพ เทพนี้เป็นพวกของเจ้ามาลี ก็จะอย่างนั้นก็เป็นพ่อผม เออ พ่อเทพเออ นี่พ่อ พ่อ โอ้พ่อครับพ่อพ่อโอ้พ่อแม่เจ้าพุทธพ่อพ่อก็แล้วจ้าพุทธ เอาตายลูกก็พ่อครับ ผมตามหาพ่ออยู่ครับ จ้าพุทโธ นี่ผมเป็นลูกของพ่อจริงๆเลยครับใช่ลูกเจ้านั้นชื่ออุดมพรครับผมชื่ออุดมพรน้องของเจ้าชื่ออุดมศักดิ์ แต่ที่มาพอการการขึ้นว่าเมียเมียของเจ้ากบชูนั้นพอว่ากันมันเข้าใจผิดกันหมดผิดเรือครับบอกผมเด็ก บอกผมเด็กแต่พอเด็ก คือเจ้าก็ไปมีกูแควบเลยตกได้เถง ก็เจ้าเป็นเป็นแควบผู้ปี เจอเถงไอ้นู้ก็จะได้เจอเถียง น้องผมเหมือนผมพกเหมือนแต่แหม่มเย็ดเปลนอนกับไอ้อ้วนอยู่แล้ว อ่าเลือดเป็นสันหน่อยอ้วนแล้วของเรา จ้าพุทโธเอ้ย ใจในปัจนี้นี่ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมไม่ใจกรรมเลยโลกเป็นบุญ นี่พอได้มาพบโลก และโลกพอพอถือว่าเป็นบุญเลยลูกพ่อครับ นี่เป็นพ่อจริงๆพออดจะเสี่ยงชีวิตบาดถ้าตายก็ข้อตายในจำปาสัก มาซื้อข้าวคราวของมาลีกับลูกที่ติดมาหนึ่งคนสองคนตั้งลูกกูเวท คืออุดมพรกับเถง ทีนี้อุดมศักดิ์กันอยู่กับพ่อก็พอพอพอบอกว่าถ้าแม่อยู่ก็จำอย่างมีเพื่อกันอยู่จำปัดทักก็นี่พอเลย ไอ้เจ้าเจิญใจผมกว่าป้าว่าแต่โดเรามาดีใจเรื่องนี้แต่เมียได้เพื่อนโด มาเพื่อนไหนไม่ลงเต็งปีบ้าว่าน้องบ้ามึง <coughs> น้องไปได้ปีพายมันนั่นเลยลูก แล้วมึงรอเพื่อว่าได้กันแล้วไม่ได้เพื่อผมนอนเด็กเดียวก็อยู่แล้ว แล้วก็อุดมพรนะลูก อันนี้ยังครับ เพียงแต่สงสัยแต่อุดมพรอุดมศักดิ์ อุดมคนนั้นยังไม่รับก็บอกว่าเขาไม่ได้ชื่อเขาแต่ เพ็ญนภานั้นก็บอกว่าคิดว่าอุดมพรคือคิดว่าผม อ๋อการนี้พระเจ้าอย่างนั้นก็พ่อ เราเดินทางไปพบ เพ็ญนภา และบอกรายละเอียดให้เราทราบว่าเธอผิดสามีซะแล้ว นั่นเป็นคู่แฝด เราคิดว่าเมียคบชู้เท่ง ไม่ใช่กันเลย อ่า เพราะฉะนั้นก็ไม่ความว่าเราความทุกข์จะกลับมาเยือนไหม เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ อ่าเหลือ ดับรำวงสักเดียวจิ ไอ้ก็ มารำตรงนี้เดี๋ยวสัก แต่อง ทำไมล่องเมีย ได้ได้เพื่อน เข้าใจไหม เท่งจะ รำไว้ตรงนี้ป่าป้านึกบนในใช่ว่าถ้าแบบเราร้องเพลงรำนักพลุ่ง ว่า ไอ้แบบลบไปได้เมียอื่น ถึงไหนพ่ออื่นก็กูยังเอาลบห้าเหลือไปได้ก้องนี่ ถึงตัวเยอะกันเพราะฉะนั้นรำไว้เมียเพลง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็นายเท่งจะรำรำแก้บน เพื่อ จะถวายเมีย ที่ได้เมียหรอก แต่ไม่รู้มันทำเนียนได้เลยว่าหรือไอ้มันนี่เนียนลูกไอ้นั่นเนี่ย เลือกข้าวป่าจอกเออครับเข้าใจแล้วผมเรียบร้อย เพราะฉะนั้น เพลงต่อไปนี้มอบไปบรรดาทุกๆคนที่อยู่หน้าโรง ที่อยู่หน้าโรงรำวง นะ ในเพลง อะไรดี อ่า กบจำศีลครับ ตอนนี้กบเลิกจำศีลแล้วหลบไปหาเมีย แต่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  แต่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  กบ จำศีล จึงไม่ได้ยินเสียงกบ เคยร้องงบงบ และแบ่งเต็งแท้ แต่ตามท้องนา เงียบและวังเวงเสียงเพลงที่ดังลั่นฟ้า